ลงมาวางมวยกันกลางแยกนะครับแล้วก็มีการยิงกันเกิดขึ้นครับเหตุการณ์เกิดขึ้นช่วงบ่ายสามเมื่อวานบริเวณสี่แยกหอนาฬิกาอำเภอเมืองชุมพรครับ ต้นเหตุเพียงเพราะว่ารถสองแถวเนี่ยเลี้ยวขวาไปเบียดกับรถอเนกประสงค์สีขาวครับทำให้มีการบีบแตรเตือนกันครับจังหวะนั้นเนี่ยคือรถสองแถวก็เบรกกระทันหันด้วยทางรถที่ตามมาก็เลยเบรกไม่ทันชนท้ายครับจากนั้นคนขับรถทั้งสองคันลงมาเปิดฉากต่อยกันชุลมุนทีแรกเนี่ยคนขับรถสองแถวพยายามจะวิ่งออกจากจุดเกิดเหตุแต่ว่าจู่ๆก็ควักอาวุธปืนออกมาไล่ยิงทั้งคู่กรณีนะครับหลังจากรับแจ้งเหตุตำรวจก็ลงพื้นที่ไปตรวจสอบนะครับพบว่ามีผู้บาดเจ็บจากการถูกยิงที่แขนซ้ายหนึ่งคนเป็นคนขับรถอเนกประสงค์สีขาวที่ขับตามหลังเนี่ยนะครับ
ค่ะ
ไปโรงพยาบาลแล้วเรียบร้อยอาการปลอดภัยส่วนผู้โดยสารอีกสองคนที่นั่งมาด้วยกันไม่ได้รับบาดเจ็บนะครับก็ถูกนำตัวไปสอบปากคำให้ข้อมูลกับตำรวจกันหน่อยครับ
เลยค่ะ แล้วก็ ก็เลยติดไฟแดงอยู่พักหนึ่งอ่ะพอติดไฟแดงปุ๊บเขาก็ไปเอาปืนมายิง
อืมอืมอืมตอนนั้นเป็นยังไงครับ
เด็ก ขับรถ รอบบ้านรอบรอบคันรถเลย
เออ
ใจหายกลัวมาก
ตอนนั้นเราอยู่อยู่อยู่ในรถ
อยู่ในรถอยู่ข้างหลังกับหลานสาว
อืม
หลานสาว
อืม
ตกใจมากอะสั่นหมดเลยอะ
เออ
สั่นไปหมดเลยนะครับนะใจตกไปอยู่ตาตุ่มนะเพราะว่าตัวเองก็อยู่บนรถนะฮะ
ค่ะ
ส่วนคนขับรถสองแถวก็หลบหนีไปทางปากน้ำชุมพรถูกเจ้าหน้าที่เนี่ยสกัดจับแล้วก็นำตัวมาสอบปากคำในช่วงเย็นก็มีของกลางเป็นอาวุธปืนขนาดจุดสองสองนะครับพร้อมกับกระสุนหกนัดยิงไปแล้วสามนัดขับรถสองแถวพกปืนด้วยนะครับผู้ก่อเหตุทราบชื่อต่อมาคือนายเจนรงค์นะครับเขาสารภาพว่ายิงไปสามนัดจริงกะว่าจะให้โดนขา แต่ผมก็ไม่ทราบว่ามันไปโดนตรงไหนนะก็ไปเข้าที่แขนซ้ายของทางคู่กรณีนะครับ
ก็ลงไปแต่คุยแหละแต่เขาก็ต่อยต่อยผมก็เลยสู้ครับพอสู้มันมันก็สองคนเนาะสองคน
อ่า
ผมก็เลยตัดสินใจวิ่งวิ่งแต่เข้าไปในปั๊มแต่พอจังหวะวิ่งอะผมก็นึกได้ว่าลูกกับเมียอยู่ในรถ
อ่า อืม
เพราะว่าเขามาแบบ <laughs> เขาก็ตั้งใจมากระโดดถีบเลยไม่คุยไม่ได้อะไรพี่
อืมแล้วแล้วเราก็ชักปืนยิง
ครับ ครับผม
ยิงขึ้นพื้นก่อนไม่ได้ยิงใส่พื้นแล้วยิงขึ้นฟ้า
นัดนัดแรกผมกะว่าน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 ่าจะยิงลงถนนนะครับลงถนนแต่นัดที่สองที่สามผมกะกะยิงขาครับ
อืม
โดนแจ้งข้อหาพยายามฆ่าเลยครับครอบครองอาวุธปืนแล้วก็เครื่องกระสุนแล้วก็ยิงปืนโดยใช่เหตุ